สวัสดีคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาอ่านพลังงานความรักเป็นพลังงานในช่วงเดือนตุลาคม 2568 นะคะ มาเช็คพลังงานกันธาตุไฟก็คือชาวราศีเมษ สิงห์ แล้วก็ธนูนะคะ ขอดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะคะ ตอนนี้ นะชีวิตของคุณนะคะเป็นอย่างไรเนาะโสดเนี่ยโสดแบบไหนนะไหนดูซิ สถานการณ์ปัจจุบันนี้เป็นยังไง <coughs> โสดแบบทำงานเนาะทำงานหาเงินบางท่านเหมือนว่า อยากมีบ้านอยากมีบ้านเป็นของตัวเองนะบางท่านเหมือนอาจจะแบบอยากมีบ้านอยากมีรถนะ เหมือนกับว่า กำลังเหมือนมีเป้าหมายอะไรในชีวิตของคุณอยู่นะคะที่อยากจะทำให้มันสำเร็จเนาะ บางท่านอาจจะเหมือนกับว่าอยากจะปลดหนี้อ่ะอยากจะผ่อนบ้านให้หมดอยากจะผ่อนรถให้หมด นะบางท่านก็คือ เหมือนอยากเคลียร์ภาระหนี้สินที่มีอยู่ใช่ไหมแต่ว่าบางท่านก็คือเหมือน อยากจะเคลียร์อะไรบางอย่างออกไปแล้วก็หาหนี้ก้อนใหม่ <laughs> อาจจะแบบผ่อนอะไรหมดไปอ่ะเนอะแล้วก็ อ่ะไปหาอันใหม่อะนะคะนะความต้องการสิ่งใหม่ๆของคุณนะคะก็ได้นะบางท่านเหมือนว่าอยากจะได้บ้านได้ที่อยู่อาศัยได้คอนโดได้ที่ดิน หรือว่าอยากจะซ่อมแซมรีโนเวทซ่อมแซมบ้านอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญเลยอ่ะคือทุกอย่างต้องใช้เงินทุกอย่างต้องมีเงินเนาะ ต้องมีเงินมาซื้อมีเงินมาใช้มีเงินมาทำ เหมือนว่าทุกอย่างมันก็คือต้องใช้เงินต้องขับเคลื่อนด้วยเงินตัวคุณเองก็ เหมือนแบบมีความแบบจริงจังนะมีความจริงจังกับเป้าหมายชีวิตของคุณมากๆนะคะบางท่านอาจจะกำลังมองหางานใหม่ธุรกิจใหม่ นะ ที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวคุณคุณอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วก็ได้ แต่เหมือนว่าอยากจะหาอะไรทำเป็นงานเสริม นะคะให้มีรายได้เข้ามาเพิ่มอะเนาะเพราะเหมือนว่าบางท่านเนี่ยคือถ้าตัวคุณน่ะ จะแบบไปผ่อนอะไรไปมีภาระอะไรก้อนใหญ่ก้อนโตอย่างเงี้ย นะก็คือเหมือนกับว่า ไองานประจำที่มีอยู่มันอาจจะแบบไม่พอฉะนั้นไม่พอต้องทำยังไงก็ต้องหาเพิ่ม นะคะอ่ะก็ได้นะ <coughs> ประมาณนี้ ก็คือทุกวันนี้ตัวคุณนะก็คือโฟกัสเรื่องงานเรื่องชีวิตเรื่องเงินเรื่องความมั่นคงเรื่องความรักเหมือนคุณไม่ค่อยได้สนใจสักเท่าไหร่บางท่านก็อาจจะเคยแต่งงานแล้วแต่งแล้วก็เลิกแล้วจบแล้วหย่าแล้ว ก็เลยไม่ได้อยากจะแต่งอีกอ่ะเหมือนกับว่ามันเคยผ่านมาแล้วเนาะชีวิตการแต่งงานการมีครอบครัวนะคะ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะแต่งอยากจะมีอ่ะนะ เหมือนกับว่า ตอนนี้ก็คือเอาเวลาทั้งหมดนะมาทุ่มเทให้กับ ความมั่นคงของตัวคุณมากกว่านะคะ อ่ะประมาณนี้โสดแบบว่า เหมือนบางทีก็มีคนเข้ามานะแต่ตัวคุณ ไม่ได้สนใจคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักนะคะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาชอบคุณ มาจีบคุณ เหมือน เขาก็อยู่ได้แค่ รอบนอกชีวิตของคุณนะคะนะเข้าไม่ถึงคุณนะเนี่ยบางท่านอาจจะหมายถึงว่ามีคนเก่าอ่ะที่เคยจบเคยเลิกไปแล้วอ่ะ <coughs> พยายามแบบอยากจะโผล่กลับมาด้วยนะคะ แต่เหมือนคุณสกัดดาวรุ่งนะสกัดดาวรุ่งนะคะเข้ามาไม่ได้ เพราะว่าตัวคุณไม่ได้เปิดโอกาสให้เข้ามานะคะ โอเคประมาณนี้นะตอนนี้ มีอะไรที่ตัวคุณต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ แล้วมันก็ ไม่ได้มีเรื่องความรักอยู่ในนั้นเลยนะ ทีนี้มาดูพลังงานของคนที่จะเข้ามานะคะ จะมีเข้ามาไหมถ้ามีเข้ามาจะเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> มีเข้ามาไหม มีเข้ามานะมาจากการทำงานการเดินทาง เหมือนว่ามีคนที่เขาอาจจะแอบชอบคุณอยู่แอบปลื้มคุณอยู่นะ อยากจะจีบอยากทักอยากคุยแต่คุณไม่เล่นด้วยคุณไม่สนใจเลยอะ <coughs> แล้วก็มีคนเก่าของคุณนั่นแหละที่เคยมีประเด็นอะไรกันไปคนที่เคยตัดจบกันไปแล้วนะคะหรือว่าเป็นคนที่เหมือนว่ามีประเด็นปัญหาอะไรกันแล้วก็มีอีโก้ใส่กันนะดู เหมือนตึงๆใส่กัน นะคะ เหมือนว่าเขากลับมาง้อคุณ นะคนที่อีโก้เยอะคนนั้นน่ะนะคะ แต่ตัวคุณยังไงลันลาลันลามีความสุขนะกับการกลับมารักตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเองเนาะ บางท่านก็รู้สึกว่า ฉันชอบความโสดอะฉันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไรนะรู้สึกว่าสบายดีมีความสุขอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำ นะ คือไม่ต้องมีใครมา คอยควบคุมบงการกำหนดกฎเกณฑ์อะไรชีวิตคุณเหมือนคุณไม่ชอบอะ คือคุณเป็นคนที่แบบว่ามีระเบียบแบบแผนในชีวิตของตัวเองคุณเป็นคนที่รักอิสระ ไม่ชอบให้ใครมาออกคำสั่งมาควบคุมมาชี้นิ้วสั่งคุณอย่างเงี้ยคุณไม่เอาเลย นะคะฉะนั้นพอหลุดพ้นออกมาได้แล้วคุณก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยแหละเป็นโสดเนี่ยแหละสบายและอิสระดีนะคะไม่อยากจะกลับไป ไม่อยากกลับไป ในความสัมพันธ์แล้วเนอะไม่ว่าจะคนเก่าหรือว่าจะมีคนใหม่เข้ามาก็คือแบบไม่เอาไม่อยากได้อะบางท่านก็ไม่ได้อยากเริ่มต้นใหม่อะไรกับใครแล้วก็ไม่ได้อยากจะกลับไปหาใครด้วย นะคะ เหมือนทุกวันนี้ตัวคุณแบบมีความสุขแล้วอะ อยู่กับตัวเองได้แล้วนะคะ สบายดี happy นะ ทำงานทำการ กลับมาดูแลตัวเอง ชีวิตดีงานดีเงินดีมีความสุข บางท่านนะ ตอนนี้ตัวคุณก็คือดูสวยขึ้นดูหล่อขึ้น คือเหมือนกับว่ามันมีเวลาได้กลับมาดูแลตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ แล้วบางท่าน นะเหมือนคุณก็รู้ตัวแหละว่าแบบช่วงเนี้ยเราแบบดูดีขึ้นจริงๆนะ ดูเหมือนแบบพอมันได้กลับมารักตัวเองอะมันมีเวลาได้โฟกัสกับตัวเองจริงๆอะเนาะ นะคะ เนี่ยแหละ ก็รู้สึกแหละว่าคุณแบบดูดีขึ้นจริงๆนะ แต่ก็ไม่ได้อยากจะชอบใครอะแค่อยากดูดีขึ้นเพื่อตัวเรา ไม่ได้อยากดูดีขึ้นเพื่อให้ใครมาชอบ อยากดูดีขึ้นเพื่อตัวคุณเองอะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกาย เป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตา การดูแลผิวพรรณ การออกกำลังกาย การกินอาหารที่ดี การแต่งตัวหรืออะไรอะเนาะ คุณน่ะทำเพื่อตัวของคุณเองนะ ไม่ได้ทำเพื่อให้ใครมาชอบมาจีบ หรือว่าไม่ได้ทำเพื่อให้ใครแบบกลับมาหาคุณนะทำเพื่อตัวเองล้วนๆเลยอะนะคะ อ่ะ ก็ เหมือนว่า ตัวคุณไม่ค่อยสนใจอะนะ คนที่เข้ามา <laughs> คนที่มาจีบคุณก็ เหมือนบางทีอะถ้าหากว่าเข้ามาจีบคุณแล้วมาตื้ออะไรคุณมากๆเกินไปแล้วคุณรำคาญบางท่านอาจจะด่าเหมือนกันนะ เหมือนด่ากลับอะ เหมือนบางทีแบบคุณเจอคนที่เขาแบบว่าช่างตื้อแล้วก็พูดไม่รู้ฟังอะไรแบบเนี้ย แล้วอาจจะตื้อคุณจนคุณรำคาญอะไรแบบนั้นนะแล้วคุณก็ไม่ได้ชอบด้วยอะเนี่ย <laughs> บางทีคุณอาจจะแบบเหลืออดแล้วเนอะแบบ ถ้าพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้ฟังอะนะ เหมือนคุณอาจจะ ระเบิดใส่เลยนะ แล้วก็ เหมือนกับว่าแบบไปเถอะอย่ามายุ่งอะไรกับฉันเลยเนี่ยพูดไม่รู้ฟัง ที่ผ่านมาเหมือนคุณพยายามจะพูดดีด้วยแล้วอะเนาะ นะคะ พยายามจะประนีประนอมด้วยแหละ นะ แต่เจอคนที่แบบตื้อมากอะตื้อเยอะเกินอะคือถ้าคุณชอบอะก็ว่าไปอย่างแต่เนี้ยตัวคุณไม่ได้ชอบ นะคะเหมือนมารบกวนชีวิตคุณนะเนาะคุณอยากจะเพลิดเพลินมีความสุขอะไรของคุณนะแต่แบบ เหมือนมาวุ่นวายอะไรกับคุณมากเกินไป นะคะ เหมือนกับว่ามาล้ำเส้นคุณ มาวุ่นวายอะไรกับเรื่องส่วนตัวของคุณ มากเกินไป หรือมาคอยติดคอยตามคอยสืบส่องคุณอะไรแบบเนี้ยนะ คอยตามตลอดเลยบางทีเหมือนคุณรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยนะ เหมือนกับว่าลักษณะเหมือนแบบ ไอคนที่มาชอบคุณเนี้ยมันออกแนวเหมือนเป็นแนวเหมือนพวก stalker เหมือนพวกแบบแปลกๆอะ่ะเหมือนแบบ มาตามว่าคุณอยู่ที่ไหน ตามถึงบ้านเลยนะตามกระทั่งว่าคุณอยู่ที่ไหนบ้านคุณอยู่ที่ไหนอะไรแบบนั้นคือดูแบบน่ากลัว บางท่านคุณรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย คือมันออกแนวเหมือนแบบไม่ปกติอะคือคนปกติเขาไม่ทำอะไรกันแบบนั้นอะนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะพูดดีด้วยแล้วแต่ไม่รู้ฟังบางทีก็อาจจะต้องเล่นบทโหดนะคะเนาะ นะ ส่วนคนเก่าที่แบบมาตามตื้ออะไรคุณเนี่ยนะเหมือนคุณก็รู้สึกว่ามันพังไปหมดแล้วทุกอย่างมันพังหมดแล้วอะ มันไม่สามารถจะกลับไปเริ่มต้นอะไรใหม่ได้เนาะ คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันแตกสลายไปแล้วแล้วก็ มันไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิมแล้วอะนะคะ ไม่ได้อยากกลับไป แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเหมือนคุณอาจจะกังวลว่ากลับไปแล้วมันจะเหมือนเดิม ก็ไม่อยากจะมีปัญหา นะคะซ้ำซากอีกอะเนาะก็เลยคิดว่ามันจบไปแล้วอะจบแล้วก็ move on ดีกว่าไปข้างหน้าดีกว่า เดินหน้าแล้วนะคะจะไม่ถอยหลังกลับไปแล้วนะ บางท่านก็เหมือนเป็นคนที่แบบ คนในที่ทำงานมาชอบ คนอายุรุ่นราวคราวเดียวกันก็มีแล้วก็คนที่เด็กกว่าคุณก็มีนะเนี่ย หรือว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่แต่นิสัยเด็กอะเข้ามาซึ่งตัวคุณไม่ชอบเลยสักคนนะคะดูแล้วไม่ผ่านมาตรฐาน นะ คือไม่ผ่านจริงๆอะนะคะไม่ผ่านไม่ตรงสเปคไม่ชอบไม่ถูกใจ <laughs> คุณรู้สึกว่าฉันอยู่ของฉันคนเดียวดีกว่ามีความสุขมากกว่า นะคะ อ่ะประมาณนี้นะแล้วก็คนที่เข้ามามี ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมมิถุนตุลกุมมีธาตุดิน พฤษภกันมังกรแล้วก็อาจจะมีเป็นแบบธาตุน้ำนะโผล่มานิดหนึ่งมีนกรกฎพิจิกนะคะ <coughs> โสด นะสดสดสวยๆหล่อๆรวยๆนะคะยังไม่ได้อยากมีใคร ทีนี้มาดู แนวโน้มนะคะแนวโน้มจะเป็นอย่างไร ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องซีเรียสนะคะ แค่อ่านไพ่ให้ฟังเฉยๆนะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวอะไรของใครทั้งนั้นนะคะ ไหนดูซิแนวโน้ม ดูเหมือนแบบมีคนที่มา เหมือน คือถ้าเป็นคนเก่าอ่ะน่าจะเป็นคนที่แบบมีประเด็นเรื่องของการนอกกายนอกใจการละเลย ความใส่ใจละเลยความรู้สึก นะมันมีเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์โกหกเจ้าชู้นอกกายนอกใจ ทำผิดซ้ำๆซากๆด้วยนะคะปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆนะ คือผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก จนมันความรู้สึกมันพังไปหมดแล้วแล้วบางท่านก็คืออาจจะสะสมมานานแล้วก็คือระเบิดมันทิ้งไปแล้วอะนะคะ นะ แต่ว่าคนที่เขาทำผิดต่อคุณนะเหมือนเขาก็ เหมือนแบบอยากจะกลับมานะ คือไอ้สิ่งที่เขาทำผิดไอ้สิ่งที่เขาไปนอกกายนอกใจอะไรคุณ มันเหมือนกับว่ามันเป็นความแบบความเจ้าชู้ของเขาอะความแบบมักมากของเขาอะ แต่เขาอาจจะเหมือนมองเป็นเรื่องสนุกมองเป็นของเล่นอะไรแบบเนี้ยนะ นะคะ อาจจะคิดว่าไม่ได้จริงจังอะไรกับคนอื่นอะนะ นะคะ แล้วก็อยากจะแบบกลับมาหาคุณนะเนาะแต่เหมือนตัวคุณรู้สึกคุณรับไม่ได้ ไม่ว่าจะจริงจังหรือไม่จริงจังจะแค่รักสนุกเฉยๆคุณบอกว่าคุณก็ไม่โอเคอะเพราะว่า คนเรามันจะคบกันอะความซื่อสัตย์อะมันเป็นพื้นฐานที่ต้องมีนะคะ แต่ว่าตัวเขาไม่มี นะ ตัวคุณเองก็รับไม่ได้ ที่ผ่านมาก็ ไม่เคยรับได้เลย จะกี่ครั้งกี่หนก็ไม่เคยรับได้เลยกับเรื่องเหล่านั้น นะคะ แต่เหมือนว่าเขาว่าอยากจะกลับมาแบบขอโทษคุณ เหมือนอยากกลับมาให้คุณนะให้อภัยเขา แต่ตัวคุณนะไม่เอาแล้วไม่อยากได้แล้ว คือไม่อยากได้อะไรจากคนคนนี้แล้วอะนะคะ นะ แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะกลับไปมองหน้าเขาเหมือนเดิมได้ คือมันรู้สึกเหมือนแบบ <coughs> แบบขยงไปแล้วเนาะ รู้สึกเหมือนแบบรังเกียจไปแล้วอะ นะ ไม่อยากเห็นหน้าเขาด้วยซ้ำอะนะคะ รับไม่ได้ เพราะว่าพอเห็นหน้าก็นึกถึงไอ้เรื่องที่เขาไปทำอะไรไม่ดีมานะคะ หน้าก็ไม่อยากเห็นนะเนาะ เสียงก็ไม่อยากได้ยิน ไม่อยากเจอ ไม่อยากอะไรทั้งนั้น นะคะ คุณรู้สึกว่าแบบ คุณรู้สึกว่า เขากับคุณน่ะศีลไม่เสมอกัน ไปกันไม่ได้ เนาะ ไปกันไม่ได้ นะคะ ที่ผ่านมาตัวคุณเองก็อาจจะเหมือนพยายามที่จะ รักษาความสัมพันธ์ไว้อะเนาะ แต่เหมือนคุณทำอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ อีกฝ่ายนึงอะไม่เน้นรักษาแต่เน้นทำลาย ส่วนตัวคุณอะเน้นรักษาไว้ แต่สุดท้าย คุณก็คือคนที่แบบจิตใจแตกสลายเนาะ เพราะว่าถูกทำลายความรู้สึกบ่อยๆครั้งอะเนาะ นะคะ อยากขอโทษคุณแต่เหมือนคุณบอกว่ากองไว้ตรงนั้น กองไว้ตรงนั้นเถอะ คำขอโทษเนาะ คำว่าเสียใจนะคะ กองไว้ตรงนั้นนะ ไม่อยากได้ นะคะ เหมือนคุณไม่ได้อยากรับรู้อะไรเกี่ยวกับเขาด้วยซ้ำอะเนาะ นะคะ แล้วก็คนที่มาจีบมาตื้อคุณอะไร คุณก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคจริงๆนะ เพราะเหมือนว่าบางคนที่เขามาตามจีบมาตามตื้อคุณเขาก็ดูไม่ปกติจริงๆ ดูเหมือนจิตอะ โรคจิตอะ นะคะ ซึ่งคุณรู้สึกแบบ เอ้ย น่ากลัวผิดปกติ ดูไม่น่าไว้ใจ แล้วคุณก็ รู้สึกเหมือนว่าต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้นอะ จะไปไหนมาไหนหรือว่าจะโพสอะไรหรืออะไรเงี้ย เหมือนคุณจะ ไม่เช็คอิน คุณจะไม่เช็คอิน คุณจะไม่แท็ก คุณจะไม่ลง location ว่าคุณอยู่ไหน หรือว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้โพสอะไรแบบ real time นะ เพราะเหมือนว่าไอ้คนที่ตามคุณนะมันก็ดูแบบ เหมือนแนวแบบว่า มีความแบบจิตๆใช่ไหม คุณอาจจะรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยนะ ไปลงไปเช็คอินไปแท็กอะไรแบบนี้เดี๋ยวเกิดเขารู้ว่าคุณไปที่ไหนอยู่ที่ไหนอะไรแบบเนี้ยตามมาแล้วเดี๋ยวแบบไม่ปลอดภัยอะไรแบบเนี้ยเหมือนคุณก็จะแบบไม่ลงเลยไม่ลงเลย บางท่านก็เลือกที่จะไม่ลงเลยนะ หรือว่าไม่ได้ลงแบบ real time ใช่ไหมคืออาจจะไปผ่านมาแล้ว2วัน3วันแล้วค่อยมาลงอะไรแบบเนี้ย คือจะไม่ได้แบบ real time แบบไปถึงแชะรูปปุ๊บ เช็คอินเลยอะไรแบบเนี้ยคือจะไม่ทำอะไรแบบนั้นอะเหมือนคุณมองในเรื่องของความปลอดภัยของคุณ นะคะ อือฮึ นะ แล้วก็ระมัดระวังตัวมากๆเลย อ่ะแนวโน้มก็ประมาณนี้อะเนาะ เหมือนตอนนี้ตัวคุณน่ะ รู้สึกว่า ต้องแบบ ใช้สติใช้สมาธิใช้ปัญญาค่อนข้างเยอะนะ อือฮึ แล้วคุณก็จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณจะไม่ยอมให้ใครมาทำให้ชีวิตคุณมันพังเหมือนอย่างที่ผ่านมาอีกต่อไปแล้วอะ สำหรับบางกรณีนะคะตัวคุณอาจจะให้อภัยนะให้อภัยแต่ไม่ไปต่อ ให้อภัยแล้วก็ไม่เอาด้วยให้อภัยแต่ไม่สุงสิงอะคือแบบไม่ยุ่งด้วยแล้ว นะคะไม่อยากเกี่ยวข้องอะไรด้วยแล้วอะประมาณนั้น แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีมังกรแล้วก็ชาวราศีพฤษภ นะคะตอนนี้ตัวคุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่เงียบๆคนเดียวจริงๆแล้วไม่ได้อยากให้ใครมารบกวน ฉะนั้นก็คนที่จะเข้ามาก็กรุณาเข้าใจคุณด้วยนะคะมันไม่ใช่ว่าคุณแบบ เล่นตัวหรืออะไรแต่คือตอนนี้คุณไม่ได้อยากรู้สึกอะไรกับใครจริงๆแล้วคุณอยากอยู่เงียบๆของคุณคนเดียวจริงๆนะ อ่ะประมาณนี้บางท่านก็อาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจ ไม่สบายใจก็อาจจะแบบไป ทำบุญ นะไปทำบุญไปทำ เรื่องอะไรที่มันแบบเป็นประโยชน์อย่างเงี้ยก็ได้นะบางท่านอาจจะแบบไปทำบุญไปบริจาคสิ่งของทำบุญทำทานอะไรแบบเนี้ยนะคะ <coughs> แล้วก็เพื่อนๆบางท่านอาจจะต้อง เหมือนแบบระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางนะอุบัติเหตุ ต่างๆนะคะ มันก็จะมีเหมือนเกี่ยวกับพวกแบบเรื่องยานพาหนะเนาะ ตรวจสอบให้ดีนะยางรถนะรถเป็นยังไงสภาพเป็นยังไงต้องตรวจเช็คต้องตรวจซ่อมอะไรตรงไหนไหมนะคะก็ ดูแลให้ดีเนาะ maintenance นะคะดูแลรักษาซ่อมบำรุงกันไปนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนพวกแบบว่าวัตถุไวไฟหรือว่าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆในบ้านอะไรแบบเนี้ย จะออกไปไหนนะจะไปแป๊บเดียวจะไปแค่เซเว่นจะไปแค่หน้าปากซอยหรืออะไรก็อย่าชะล่าใจ อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรอย่าไปเสียบทิ้งค้างไว้ นะคะจะออกไปแค่ใกล้ๆอะไรแบบนี้ก็อย่าชะล่าใจดึงออกให้หมดเนาะเพื่อความชัวร์เพราะว่าบางทีมันเกิดการปะทุหรืออะไรขึ้นมาแล้วคุณไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะในจังหวะนั้นน่ะ มันอาจจะมีเหมือนแบบความเสียหายอะไรเกิดขึ้นได้ นะคะ หรือว่าจะขึ้นนอนอย่างเงี้ยปิดให้เรียบร้อยปลั๊กเปิ๊กอะไรก็เอาออกให้หมดให้เรียบร้อย หรือว่าจะ ออกไปทำงาน หรือว่าไปต่างจังหวัดหรือไปไหนไกลๆก็ตรวจเช็คให้ดีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อย่าไปเสียบอะไรทิ้งไว้อะเนาะ นะ ก็ เนี่ยเอาออกนะคะยกเว้นตู้เย็นเนอะ <laughs> ตู้เย็นก็เสียบไว้แบบนั้นแหละนะคะ แต่ว่าหมายถึงอย่างอื่นนะเนอะพวกแบบทีวี พัดลม สายชาร์จ หรือว่าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นพวกแบบอย่างเงี้ยกระทะไฟฟ้า เตาไฟฟ้าหรืออะไรพวกนั้นก็คือแบบเอาออกนะ นะคะ ใช้เสร็จแล้วก็เอาออกนะ เก็บให้เรียบร้อยนะคะ ประมาณนั้น ก็ระมัดระวังไว้ก่อนนะคะ อุบัติเหตุ มันเกิดขึ้นได้นะ แต่ถ้าเรา ป้องกันไว้อะก็ดีที่สุดนะคะ จะได้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดนะ โอเค มาดูไพ่ Romance Angel รอรักใหม่เนาะ รอรักใหม่ รอ New Love ของคุณ รอ คนที่ คู่ควรกับคุณ นะคะ คือเหมือนว่าพลังงานของคุณตอนนี้มันยังไม่มีอ่ะ คนที่ใช่อ่ะ และตัวคุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับใครจริงๆนะคะ ก็พักไว้ก่อนแหละเนอะ กลับมาโฟกัส กับชีวิตกับความมั่นคงของตัวเองก่อนนะคะ นะ แล้วก็ ถ้าจะมีอ่ะเดี๋ยวก็มาเองนะ เนี่ย ถ้าจะมีเข้ามา จะมีรักใหม่เข้ามา เดี๋ยวเขาก็มาเอง นะคะ แล้วก็ไพ่เขาบอกว่ารักใหม่ของคุณ New Love ของคุณเนี่ย เป็นคนที่เข้ามาแล้วดีต่อใจนะ คือเข้ามาแล้วก็แบบว่าชัดเจนจริงใจดูแล้วก็ คุณชอบเขา เขาชอบคุณ คือ คุณชอบเขาแล้วเขาชอบคุณน่ะ มันถึงจะไปกันได้อะ มันไม่ใช่ว่ามีคนมาชอบคุณแต่คุณไม่ชอบอะไรแบบนั้นใช่ไหม มันก็ไปกันไม่ได้ เนี่ย รักใหม่ของคุณนะคะ นะ ต่างคนต่างก็ชอบกัน รักกัน นะ มีการให้คำมั่นสัญญาอะไรที่ดีต่อกัน แล้วก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์ ในระดับที่มัน พัฒนากัน สูงขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ นะ ก็ค่อยๆ นะ ค่อยๆดูไป ค่อยๆพัฒนากันไปนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีก็รอไว้ก่อน ถ้ามีเข้ามาก็ให้มันค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องเร่งรีบ แต่ว่า คนที่จะเข้ามาเป็นรักใหม่ของคุณน่ะ เขาเข้ามาแล้วเขาจะชัดเจนกับคุณตั้งแต่แรกนะ เขาจะชัดเจนกับคุณตั้งแต่วันแรกเลย ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วอึมครึม ไม่ใช่เข้ามาแล้วก็ มาดึงคุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าเป็นแบบนั้นก็คือไม่ใช่นะคะ ตัดทิ้งไปเลยนะ ถ้าใครที่ไม่ชัดเจนกับคุณนะ คุณไม่ต้องไปรอความชัดเจนอะไรจากเขานะ คุณต้องชัดเจนกับตัวเองนะคะ นะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ ไพ่บอกว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดี ความรักที่เข้ามาแบบถูกต้องแล้วก็ชัดเจน ทีนี้มาดูวันกับตัวเลขนะคะ มีวันอังคารวันศุกร์วันเสาร์ ตัวเลขเลข 5 เลข 1 เลข 7 มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริงชื่อเล่น นามสกุลของคุณของเขานะ ตัว R ตัว N ตัว A ตัว D ตัว Z ตัว C ตัว X ตัว Y ตัว E ตัว K ตัว M ตัว S ตัว Y ซ้ำ ตัว T ตัว H ตัว V แล้วก็ตัว U โอเค พลังงานในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องซีเรียสนะคะ